ความภูมิใจของผมก็คือการเป็นส่วนหนึ่งของชาวปากชม ในการที่จะสร้างสำนึกรักบ้านเกิดให้กับเยาวชน เพื่อกลับมาทำงานรับใช้ชุมชนต่อไป ผลงานที่ประทับใจที่ภูมิใจก็คือการทำให้คนอำเภอปากชมเนี่ยนะเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศ โดยผ่านการทำงานผ่านวิสาหกิจชุมชน วิสาหกิจที่เราทำก็คือวิสาหกิจใหญ่เรียกว่าวิสาหกิจเพื่อการท่องเที่ยวและการพัฒนาอำเภอปากชมอย่างยั่งยืน วิสาหกิจเนี่ยก็จะแตกย่อยออกไปเป็น 3 กองทุนเป็นกองทุนพัฒนาการศึกษา กองทุนวิสาหกิจชุมชนนะครับแล้วก็กองทุนเพื่อการสาธารณประโยชน์ กองทุนแรกเรียกว่ากองทุนพัฒนาการศึกษาอำเภอปากชม กองทุนนี้นะครับเราตอบโจทย์ในเรื่องการให้โอกาสเด็ก เงินทุนที่ได้มาก็มาจากการมีส่วนร่วมของคนทั้งอำเภอก็คือมาจากกองทุนหมู่บ้านนะครับเป็นรายปี แล้วก็มาจากอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสม800 กว่าคน มาจากกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็มาจากจัดกิจกรรมต่างๆ เช่นจัดการวิ่งการกุศล หลักการก็คือเอาเงินส่งเด็กบ้านเราไปเรียนแล้วกลับมาทำงานรับใช้บ้านเกิด ในขณะเดียวกันก็ใช้เงินตรงนี้ไปจัดค่ายคนดีชีวิตนี้เพื่อแผ่นดินหรือโครงการลูกในอำเภอ เพื่อที่จะฝึกเด็กตั้งแต่อนุบาลขึ้นมาเนี่ยให้เขามีความคิดที่อยากจะรับใช้บ้านเกิด อันที่2แล้วกองทุนเพื่อการสาธารณประโยชน์เป็นกองทุนที่เติมเต็มในเรื่องโอกาส กองทุนนี้ก็มีหน้าที่ช่วยคนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยเปราะบางผู้พิการ อันที่3คือกองทุนวิสาหกิจชุมชนพญานาค กองทุนนี้เป็นกองทุนที่เป็นการสร้างรายได้ คือเอากองเงินนี้ไปลงทุนในวิสาหกิจต่างๆ ที่เรามีอยู่ เพื่อที่จะเอากำไรกลับคืนมาแล้วก็มาแบ่งปันกัน นะกิจกรรมที่เราทำในกองทุนวิสาหกิจตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องของสหกรณ์ร้านค้าของอำเภอการจะเป็น3กองทุนเติมเต็มในส่วนของอำเภอปากชม นายอำเภอคือผู้นำการเปลี่ยนแปลง ต้องกล้าคิดกล้านำกล้าทำกล้าเปลี่ยนแปลงและกล้ารับผิดชอบครับ